Sing Corporation Siam Paragon OVD สมาคมศิลปินไทย Overdrive Acoustic Guitar Contest 3.
สวัสดีค่ะ ชื่อสุตาภัทร กุยวารีค่ะ ชื่อเล่นชื่อแหม่ม ปัจจุบันอายุ 28 ปี มาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพลงที่แหม่มจะเล่นนะคะ มีชื่อเพลงว่า Alive จาก Michael Cobrin ค่ะ มีแรงบันดาลใจมาจากคุณครูที่สอนกีตาร์แหม่มเองค่ะ คุณครูมังกรค่ะ แล้วก็ในอีก แรงบันดาลใจหนึ่งก็คือแหม่มเป็นคนที่ชอบฟังเพลง ชอบเสียงกีตาร์ค่ะ แล้วก็จุดที่เริ่มเล่นกีตาร์คือช่วงอายุ 25 ปีค่ะ มีความชอบเป็นจุดตั้งต้น แล้วก็มีความคิดว่าอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากใช้เวลาไปกับสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เริ่มเล่นเริ่มฝึกซ้อมมาค่ะ อยากขอขอบคุณ Overdrive มากๆค่ะ ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆค่ะ ให้ทุกคนที่ รักในการเล่นกีตาร์หรือว่า อยากมีพื้นที่ในการที่จะแลกเปลี่ยน หรือว่าแสดงความสามารถในการเล่นกีตาร์ให้ทุกคนได้เข้ามาถึงจุดๆนี้ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มี Overdrive ที่ได้จัดงานดีๆแบบนี้ หลายๆคนที่มีความสามารถในการเล่นกีตาร์หรือว่ามีความชอบอาจจะไม่ได้มีพื้นที่ดีๆแบบนี้ในการที่จะเข้ามาร่วมแสดงค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ หวังว่าจะมาร่วมสนุกให้ดีที่สุดค่ะ มาร่วมเล่นเพลงให้ดีที่สุด แล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แหม่มด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Overdrive Acoustic Guitar Contest 3.